สวัสดีทุกคนกันนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Toilet of the Caribbean มันคล้องจองกันได้เฉยนะไม่มีหรอก <laughs> Toilet Tower Defense นะครับทุกคนคือมันเป็นแบบว่าเหมือน map All Star ที่เราเล่นแหละแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบว่าส้วม <laughs> ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับส้วมซึ่งผมก็ไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะครับทุกคนแม้สักครั้งเดียวนะครับทุกคนคือเคยเห็นแค่ผ่านๆหรือไม่ก็กดไปตรงที่ home อ่ะแล้วก็เห็นอันเนี้ยคนเล่นเยอะมาก ผมก็เลยอยากลองมาเล่นนะครับแล้ววันนี้ผมเตรียม Robux ไว้ด้วยอ่ะ 6,800 Robux นะครับ ถ้าใครอยากแบบว่า <laughs> อยากดูคลิปแบบเติมอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าว่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มนะครับทุกคนฝากไปกดซื้อนะครับคนละตัว2ตัวก็ได้เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะกด store ตรงนี้เลยละกันเฮ้ยมี2อย่างเองเหรอให้ซื้อเอามี2อย่างอย่างนี้เราก็ซื้อสิครับ lucky นะครับแล้วก็ double crash นะครับทุกคนไม่รู้มันคืออะไร <laughs> อันนี้คือยังไม่เคยเข้าในเกมเลยนะครับเราก็ซื้อแล้วนะครับทุกคนนอกเกมโอเคลองไปดูซิว่ามันเป็นยังไงโอเคมาแล้วนะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยเสื้อผมสวยปะ <laughs> อันนี้ผมใส่เสื้อโกโจซาโตรุนะครับช่วงนี้ติด <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรหรอกโอเค unit ตอนนี้เรามีอยู่ตัวเดียวเองเหรอ100 cash damage 20 ถึง 100มันน้อยไปหรือเปล่านี่เลยแพ็กนี้เราจะมาเติมกันนะครับทุกคนผมตีไว้งบ 5,000 Robux หรือไม่ก็3แพ็คนะครับทุกคนแพ็คละ 1,500 Robux นะครับทุกคน ผมจะซื้อประมาณ3แพ็คเลยละกันไม่รู้นะครับว่ามันจะได้แบบมันจะดีหรือเปล่านะถ้ามันแบบว่ามันไม่ได้จริงๆผมก็จะซื้ออะไรพวกนี้นะ <laughs> ผมก็จะซื้อไอ้พวกเนี้ยมาเล่นถ้ามันไม่ได้นะ3แพ็คนะทุกคนเดี๋ยวผมไปลองตัวแบบแรกๆก่อนเฮ้ยเพื่อนไปแบกเราหน่อยสิเฮ้ยเขาก็เกงช้างด้วยว่ะน่าทำกางเกงช้างแบกคุงนะว่าไหมน่าจะเท่สุดๆไปเลยเฮ้ยทำไมก็หัวโตจังอะ <laughs> เฮ้ยตัวละครน่ารักจัดอ่ะโอเคมาแล้วนะครับใครอ่ะอันนี้เขาคือใครอ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่ก็คือคนเหมือนกันเหรอทำไมตัวละครเขาแบบเฟี้ยวจังวะตัวยาวโอเคจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือป้อมเราใช่ไหมอ๋อแล้วอันนี้ก็คือป้อมของศัตรูเราสามารถวางได้เลยได้ปะเนี่ยเฮ้ยแต่มันก็ตัวใหญ่จังอ่ะของผมตัวเล็กมากเลยนะ เนี่ยแล้วก็ตีไปนะครับทุกคนไม่มีอะไรของเขา damage 100อ๋อของเรา damage 20 <laughs> แบกพี่หน่อยได้ไหม นี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเนี่ยมันก็จะมีอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ ตี100บวก150อันนี้คืออะไรอ่ะบวก150นี่คืออะไรวะแบบตังเหรอไม่รู้เหมือนกันวะแต่อัปเกรดมันตังตรงนี้นะใครรู้ก็บอกเลยนะครับทุกคน100กับ150เนี่ยไอ้ตรงไหนมันคือ damage จริง <laughs> หรือว่าถ้าเราอัปเกรดไปปุ๊บ มันอ๋อผมเข้าใจละคือเมื่อกี้มันมี20นี้มี30ถ้าบวกไปก็มันจะเป็นบวก50เนี่ยถ้าผมอัปเกรดอีกทีมันจะเป็นบวก100อ๋อเนี่ยนะอ้าว max แล้วเหรอ <laughs> max ไวจังเลยอ่ะเฮ้ยเลือดมอนเท่าไหร่500เฮ้ยเรายังไหวเรายังไหวเพื่อนคือเราแบบเราตี100อ่ะเพื่อนจริงๆนะเราตีแรงมากมันมาได้กี่ตัวเฮ้ยวางได้อีกตัวโลปรับ first ปรับ last ได้ด้วยนะทุกคนดูดิเฟี้ยวว่ะมีกี่ wave อะเฮ้ยมันเข้ามาระหว่างการเล่นได้เลยเหรอไอ้นี่มันไม่ได้เข้ามานะทุกคนแต่อยู่ๆเขาก็อยู่ในห้องอะอะไรอะถ้าเป็น All Star เข้าไม่ได้นะทุกคนแต่เขาเข้ามาได้ยังไงก่อนนี้เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะตีว่ะไอ้ตัวนี้ตีเร็วมากเลยอะอู้ตี 0.5 โลถ้าอัพนี่ก็คือเป็น 0.1 โอ้ my god ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันจะลดลงเรื่อยๆเฮ้ยตัวนี้ตีเร็วมากเลยอ่ะเฮ้ยอยากได้ว่ะเดี๋ยวรอดูแลทุกคนว่าเราจะแบบว่าเราจะสุ่มได้ตัวดีๆหรือเปล่าวันเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าเรา damage ที่หนึ่งอ่ะทุกคนคิดยังไงกับการที่เราแบบแบกอ่ะเราแบบแบกจัดอ่ะ <laughs> มีอยู่ตัวละครอยู่ตัวเดียว oh my goodness มันมีกี่ wave โอ้มันมีประมาณแบบ40คนไม่น่าจะใช่นะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า complete ของแต่ละ wave น่าจะจนกว่าไม่ไหวนะเฮ้ยแต่เลือดมัน 2,000 แล้วอะแต่เราก็ชิวๆนะจริงๆทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมสงสัยว่ามันวางได้กี่ตัว unit <laughs> oh my god วางได้กี่ตัวนี้ผมวางไปประมาณ7ตัวแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อ๋อมันไม่ใช่แบบที่1อันนี้มันคือที่1มันนี่อ๋อคือเหมือนผมแบบเริ่มใหม่หมดทุกอย่างอะตอนเนี้ยคือใช่นะทุกคนอาจจะตื่นเต้นหรืออะไรนิดนึงนะครับ ผมวางไป9ตัวแล้วทุกคน เฮ้ยมันวางไม่จำกัดหรือเปล่าวะ ผมเพิ่งสังเกตนะครับตัวเราก็ตี 0.5 เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยตี 0.5 โลแต่ความกว้างระยะมันแบบน้อยๆนะเฮ้ยแต่ว่าผมว่านะเกมเนี้ยทุกตัวมันตี cooldown น้อยมากเลยนะเว้ยทุกคนจริงๆนะ cooldown แต่ละตัวคือน้อยมากเว้ยมันก็ถือว่าดีอยู่นะก็เฟี้ยวอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยผมวาง unit ไว้ได้แบบไม่จำกัดอะ <laughs> ผมวาง unit ไม่จำกัดเลยอ่ะโคตรดีอ่ะแล้วมันสามารถแบบวางอย่างนี้ได้ด้วยแบบซ้อนๆกันอ่ะแบบสุดอ่ะแล้วเมื่อไหร่จะจบวะ
A few moments later.
โอ้โหทุกคนเลือดมันเยอะมากเลยตัวเนี้ยดูดิเลือดมันเยอะ 15,000นะครับทุกคนเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วบอสน่าจะจบแล้วล่ะทุกคนและอย่างนึงนะครับทุกคนผมวางไม่ได้อะตอนเนี้ยน่าจะ max unit แล้วนะไม่รู้วางได้กี่ตัวนะขี้เกียจนับ <laughs> จบแล้วสินะเพื่อนใช่ไหมเราบอกเราทีเวลาค้างแล้วเฮ้ยจบสวยกว่าจะจบเฮ้ยเฟี้ยวดีว่ะทุกคนเฮ้ยผมชอบอ่ะล็อบบี้มันอ่ะไอตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเด้อเว้ยทุกคนจริงอ่าฮ่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาของเราในคลิปไหน เสียตังค์อีกแล้วกูโอเคผมจะมาเปิดเลยนะครับ shop นะครับทุกคนซื้อ3แพ็คนะครับทุกคนผมจะซื้อ3แพ็คประมาณ 4,500 Robux นะครับทุกคนมาแพ็คแรก แพ็คแรกไปแล้วโอเค มาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับทุกคนอยากรู้จริงๆเปอร์เซ็นต์ 1% น่ะทุกคน 1% ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับทุกคนมา1 2 3อันแรกนะครับโอ้โห อันนี้ exclusive เหรอมัน ตัว 70% ล่ะทุกคนตัว 70% ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ตัว damage มาวะมัน up ต่อไปมัน up 1,000 เลยนะทุกคนมาต่อเลยแล้วกันโอ้โห ทุกคนผมว่ามันแปลกๆแล้วว่ะวันเนี้ย โอ้โหกูขออีกตัวนึงก็ได้เอาตัว 29% ก็ได้เพื่อนเอาขอหน่อยได้ไหมโอ้โห ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคทุกคนตอนนี้โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ย damage 40 up 100 cooldown ปกติแต่มันตีกว้างมากเลยทุกคนจริงๆใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ <laughs> น่าจะไม่ได้กว้างน่าจะกว้างกว่าตัวแรกแต่มันมี DPS เฮ้ยคืออะไรวะโอเคไม่เป็นไร เอาให้ได้วะต้องเอาให้ได้วะเฮ้ยไม่ได้มันไม่ได้แล้วทีอ่ะวันนี้มา2ตัวแล้วอ่ะทุกคน ผมไปดูคนอื่นแบบเปิดมานะครับไม่ได้กันทุกคนอ่ะ <laughs> เฮ้ยมัน 1% เกเว้ยทุกคนก็ใจว่ามันคือ 1% เกเว้ยเฮ้ยมีอะไรซื้ออีกบ้างอ่ะคือแบบเพิ่มดวงอะไรอย่างงี้มีอีกไหมอ่ะ <laughs> มันมีแบบเพิ่มดวงไหมอ่ะ boost อันนี้ได้ปะแต่ว่ามัน boost อันนี้มันไม่น่าจะช่วยแหละทุกคนจริงๆนะ มาโอ้โห ทุกคนผมจะหมดแล้วอ่ะผมจะหมดแล้ว 1% ไม่ออกเว้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วผมว่าผมได้ซื้อตัวข้างล่างเล่นแน่ๆเลยวะ <laughs> โอเคซื้ออีก10แพ็คเลยละกันเสียงตังออกทุกคนเราฟังเสียงตังออกนะครับครับเสียงตังออก ไปแล้วนะครับปิวไปแล้วโอ้ my god มาอีก10แพ็คโอ้โหเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ให้มันตั้งตัวไม่ให้มันตั้งตัว <laughs> กูก็ไม่ได้ตั้งตัวตอนเนี้ยโอ้โห โอ้โห 1% ของเท่ทุกคน 1% แบบของเท่เลย โอ้ my god เราจะเปิดต่อแล้วเราจะพอเพียงเท่านี้ไอตัวเนี้ยตอนแรกผมก็อยากได้นะแต่มันมาเยอะแล้วอ่ะดูดิโอ้ my god เห็นเขาบอกว่ามันเก่งมากเว้ยกูเชื่อมันเก่งจริงๆแหละไม่แพ้ก็ได้ อีกแพ็คนึงไงทุกคนอีกหนึ่งแพ็คอีกหนึ่งแพ็คแพ็คสุดท้ายผมจะไม่ซื้อแล้วเพราะว่าผมจะไม่เปลืองโอเคอีกหนึ่งแพ็คนะครับทุกคนมันต้องมาดิวะใช่ปะจริงมันต้องมาเว้ยอุ้ยมันไม่มาจริงๆโอ้ my god ขอได้ไหมเพื่อน ไอตัวเนี้ยมันมาเยอะมากเว้ยทุกคนผมอยากได้ไอ 0.1 เว้ยกล้องเล็กๆได้ไหมอะ ความเกลือมันไม่เข้าใครออกจริงๆ ว้าวจะแปลงร่างแล้ว โอ้โห โอเคทุกคนเหลืออีกประมาณ3กล่องสุดท้ายนะครับ ไม่ได้ผมก็ไม่เอานะ ไม่ได้ผมก็ไม่เอา ไม่กูไม่เอาก็ได้ <laughs> แม่งเอ้ยโคตรเกลือ มันเกลือเกินไปหรือเปล่า มี FK Farm ด้วยนี่หว่า ผมงอมหมดทุกคน ผมงอมเฮ้ยมัน 1% จริงเปล่าวะทุกคนมันไม่ใช่ 1% เว้ยเชื่อผมจริงๆนะมันไม่ใช่ 1% เว้ยจริงๆอันนี้คืออะไร summon ไม่ summon แล้วมันรวมกันยังไงอะทุกคนมันรวมกันได้ไหมอะผมอยากเอาตัวพวกนี้มารวมกันมากๆเลยเว้ยจริงๆนะมันมีด่านหลายด่านมากเลยเว้ยแต่ผมก็ไม่รู้ผมจะเล่นด่านอะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะและอีกอย่างก็คือผมงอมมาตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อไอ้พวกนี้นะเอาเป็น3ตัวนี้ดีไหม ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนมันดีเอาตัวแบบ Robux เยอะๆเลยละกัน <laughs> ตัวไหนแบบ200 Robux เราซื้อหมดเลยละกันเราเหมาผมไม่อยากไปซื้อไอ้แพ็คนี้กันนึงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว Robux ผมไม่พอนะครับ โอเคซื้อแล้วเรียบร้อยโอเค3ตัว <laughs> อย่าบอกนะมันใส่ได้ตัวเดียวงอมไหมล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนแล้วทำไมเราใส่นี่มาได้อะหรือว่ามันตัวเดียวกันหรือว่ามันใส่ได้แค่3ตัวอีหยังวะ เอาออกให้หมด ว่ะไอตัวนี้มันใส่ไม่ได้โอ้เฮ้ยจริงอ่ะออกได้ปะโอ้โหมันเอาออกหมดเลยอ่ะ แล้วตัวที่กูซื้อมาเมื่อกี้อ่ะเฮ้ย500ถึง 10,000 what the ไม่ได้ไม่10,000เลยนะเว้ยทุกคนมันโกง <laughs> มันโกงเกินโอ้โหนี่เท่าไหร่อ่ะ DPI 7,000 โอ้ไม่กูดกูตื่นเต้นกับทุกอย่างอ่ะตอนนี้ไม่เคยเล่นโอเคเดี๋ยวผมจะเอาโทรโข่งอันนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะเราจะไปตรงไหนดีนะนี่มันน่าจะเป็นด่านเดียวกันเฮ้ยแต่ว่าคนเล่นด่านนี้เยอะมากเลยเว้ยทุกคนเนี่ย city เนี่ยไอ city เนี่ยคนเล่นเยอะมากเลยเว้ยตั้งแต่ตอนแรกแล้วอ่ะอ๋อมันเป็นโหมด easy ไปตรงนั้นอ่ะอันนี้มันคืออะไรอ่ะ <laughs> เพื่อนเราไปด้วยสิเฮ้ยคนไปเยอะอ่ะ เอา อีหยังอ่ะ ทำไมผมเด้งอ่ะทำไมผมเด้งอ่ะมันเตะผมบอกเฮ้ยขอเข้าด้วยคนซี่เพื่อนเล่นด้วยได้ไหมมาแล้วนะครับทุกคนชอบอ่ะมันหนุกดีนะจริงๆเฮ้ยตัวเนี้ยมันตีแบบว่าเป็นหมื่นเลยนะเว้ยทุกคนเนี่ยอ้าวอ๋อมันใช้ตังค์300ในการวางโอเคเพื่อนวางไว้ก่อนนะแรกๆอ่ะแรกๆเพื่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราวางตอนท้ายให้เองเพราะว่าเรามีตัวนี้ไงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มัน 7,000 เลยนะทุกคนไอ้ตัว 7,000 ก็น่าจะดีนะใช่ปะไม่ทำไมเขามาวางตรงไกลมากเลยอ่ะเดี๋ยวบอกไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบมันเท่าไหร่150มันก็150นี่ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะตีเท่าไหร่อ๋อ80บวก70เดี๋ยวเราแบกนายเองเพื่อนเดี๋ยวเราแบกนายเองแต่ตอนนี้เราอยากได้ตังค์มากเลย <laughs> เราอยากได้ตังค์มากเลยอะนายโอเค300ทุกคนเดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อนเนาะ นี่มาแล้วมาแล้ว ตี3 วิ damage 500ตี3 วิ damage 500มันดูโสกังอย่างว่าทำไมมันไม่ตายเลยวะหรือว่ามันตายวะเมื่อกี้เฮ้ยมันจะหลุดเพื่อนมันจะหลุดมันจะหลุดเพื่อนมันจะหลุดมันจะหลุดเพื่อน <laughs> เพื่อนมันจะหลุดในขายได้ไหมในขายได้ไหมเฮ้ยฐานนี้ยากอยู่นะทำไปเล่นไปทุกคนจริงแต่ถ้าเราอัปเกรด damage มันเพิ่มเป็นพันเลยนะตัวเนี้ยไอตัวไหนเพิ่มเป็นหมื่นวะน่าจะเป็นไอตัวนี้ปะไอตัว 7,000 ไอ705เนี่ยน่าจะใช่วะทุกคนจริงๆผมขอเก็บตังค์705ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาแบบว่าเพื่อนบ้านเราแตกบ้านกูแตกโอ้ไม่แตกโอเคโอ้ my god เพื่อนสู้ๆสู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆกูอยากขายตัวนี้มาเลยเพื่อนแต่กูขายไม่ได้ไอ้มันไม่รู้จะได้กี่บาทอ่ะโอเคผมขายไปเลยแล้วกูได้600เองโง่เฮ้ยมันจะเข้าบ้านเราเพื่อนมันจะเข้าบ้านเราผมว่าต้องเอาตัวอะไรมาก่อนดีไหมเนี่ยตีไปเพื่อนตีไปตีไปแล้วขอ750แล้วขอ750เดี๋ยวเราแบกเดี๋ยวเราแบกขอ750นะเร็วเร็วเร็วรีบตีรีบตีเลยรีบตีเลยเพื่อนรีบตีเลยรีบตีเลยช่วยกันวางช่วยกันวางเร็วเร็วเร็วโอเค ถึงเวลาบักแบ็กเฉิดฉาย โหตัวใหญ่จัด ตัวใหญ่จัด <laughs> ตัวแบบใหญ่มากอ่ะทุกคน เฮ้ยโอเคมันฉีดเชียบฉีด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 โอ้โห นี่แหละเพื่อนตัวแบกของเราอ่ะเพื่อน ตัวแบกเราเป็นไงเราตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โหตรงนี้เยอะมากอ่ะจริงตรงนี้เยอะจริงทุกคนแล้วผมเอาเป็นไอ้ตัวนี้มาตรงนี้น่าจะคมนะแต่มันตีดูง่อยมากเลยเดี๋ยวเว้ยทุกคนมันเลือด500แต่มันตีแบบจึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก มันตีง่อยจังวะเว้ยตัวนี้อุ้ยไอตัวใหญ่มันเฟี้ยวมากเลยเว้ยทุกคนจริงๆนะแนะนำเลยแนะนำเลยตัวนี้แนะนำเลยเดี๋ยวต่อไปนะตัวทรโข่งผมอยากจะรู้จริงๆไอ้ทรโข่งมันทำอะไรได้บ้างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มฉีดไม่เข้าแล้วเนี่ยดูจากทรง <laughs> แล้วมันเริ่มจะฉีดไม่เข้าแล้วเนี่ยโอเคเฮ้ยเพื่อนอีกตัวนึงอีกตัวนึงโอเควางทรโข่งวางทรโข่งผมจะวางไว้แถวๆตรงนี้แล้วกันโอเคทรโข่งตัวนี้นะครับมันทำอะไรได้บ้างวะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะคือไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย ตั้งมันทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันจะเข้าบ้านเราแล้วนะเพื่อนเพื่อนจะเข้าบ้านเราเพื่อนเพื่อนจะปล่อยให้มันเข้าบ้านเราเหรอเพื่อน เพื่อนแตกกูว่าแตกโอ้โหไม่แตก เกือบแตกผมอัพเลยผมอัพตัวนี้เลยผมอัพเลยทุกคนผมอัพเลยผมเก็บตังค์อัพตัวใหญ่แล้วผมไม่อัพตัวอื่นแล้วทุกคน ใครบอกจะไม่อัพตัวอื่นวะไม่อัพตัวนี้เลยแล้วกันดูท่าน้องนะครับก็คือเหมือนแบบว่าพ่นขี้ปากใส่ไอ้พวกนี้เนาะเหมือนแบบว่าอ้วก <laughs> ทำไมกูพูดอุบาทจังวะ โอ้โหตัวเท่าไหร่อะเลือด10,000กูตี100เลือด10,000กูตี100มันต้องไปอัปเกรดนะทุกคนจริงๆนะผมว่านะจริงๆแต่ก็พอได้โยพอได้โยพอได้โยไอตัวเนี้ยมัน ปั๊มตังเหรออาจจะเป็นตัวปั๊มตังก็ได้นะใช่ปะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของมันอะ จริงผมว่าใช่น้องๆที่เล่นอยู่แบบพี่มันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่อย่างนั้น เฮ้ยตังค์เรา 1,000 แล้วทุกคนตังค์ผม 1,000 แล้วโอเคเดี๋ยว 1,200 นะครับผมจะอัพนะครับมันก็จะตี200 damage นะครับทุกคนตีโอเค200 damage มันก็ยังง่อยอยู่ดีว่ะทุกคนอยากอัพเกรดมันมากเลยอะโอ้โหไม่น่ารอดว่ะไม่ยังไงก็ไม่น่ารอดอะจริงๆนะจากใจเลยจากใจผมเลยไม่น่ารอดว่ะนี่เอาอีกตัวนึงเลยอีกตัวนึงเลย ดูฉีดดูผมฉีดดิทุกคนดูผมฉีด โอ้ my god ฉีดไม่เข้าเลยนี่ผมฉีดมันไม่เข้าเลยครับผมฉีดยังไงฉีดไม่เข้าน่าจะจบแล้วละเพื่อนดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวเรา <laughs> ไม่เจอกันใหม่นะเพื่อนตัวเราน่าจะได้มาแค่นี้แล้วว่ะเราขอโทษว่ะที่เราแบกพวกนายไม่ได้จริงๆนะทำไมพวกนายไม่แบกเราอะ แตกวาดเรียบร้อยปักเรียบร้อยครับทุกคนจบแล้วมันได้จบลงแล้วนะครับไอตัวใหญ่นี้ก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ผมว่านะมันต้อง up level ตัวละครเว้ยมันถึงจะได้เว้ยถ้าเป็นใน All Star มันก็ต้อง up ใช่ป่ะทุกคนแต่ในเกมนี้มัน up ยังไงวะ เกมนี้มัน up ยังไงอะครับเฮ้ยอันนี้มันคือโหมดอะไรอะขอเล่นด้วยได้ไหมอะเพื่อนโอ้โหเขาล็อกอะเล่นด้วยได้ไหมเพื่อนเล่นด้วยได้ไหมมาเรามาด้วยกันเรามาด้วยกันเพื่อนเรามาด้วยกันเชื่อเราเชื่อเราเชื่อใจเราไหมเพื่อนเชื่อใจเราเปล่ามาเพื่อนมานี่มานี่โอ้โห กูเล่นคนเดียวก็ได้โอเคมาแล้วโอ้โหแต่ว่ามันเร็วจังวะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเลือดมัน50เองตัวแรกไปได้ตัวแรกไปได้มันตีเลยเพื่อนอ้าว มึงไม่ตีมันนะเฮ้ย ไม่ตีมันเล่า เอ้าอันนี้มันเป็นตัวอะไรนี่ มันคืออะไรวะเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างวะน่าจะเป็นตัว buff ตังหรือไม่ก็ buff damage อะไรสักตัวอะไรเชื่อผมว่าทุกคนจริงๆณตอนนี้มอนจะเข้าบ้านแล้วนะครับทุกคนโดยการที่เรายังไม่มีอะไรสู้กับมันเลยอ่ะโอเคงั้นผมเอาตัวนี้แล้วกันตีมันเพื่อนใช้พลังชาร์จวันนึงอ่ะ วันนึงอ่ะจริงๆโอ้โหผมไม่มีตัวต้นเกมว่ะทุกคนผมไม่มีตัวต้นเกมจริงๆนะผมว่าบ้านผมแตกอ่ะแตกหมดยังไงก็แตกดูดิโอ้โหมากันเป็นแบบเหมือนเม็ดฝนเลยอ่ะคือแบบตกโปรยปลายทำให้เราแบบว่าใจวิววิวทำให้เราแบบว่าอยากเลิก <laughs> มันมีตัวกระชายตัวหนึ่งนะเนี่ยตัวเนี้ยผมอยากลองเล่นดูอ่ะมันคุยมันก็ตัวใหญ่อยู่นะแต่ไปเล่นไปมันน่าจะยิงแบบจิ้ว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 เลยผมว่านะจริงๆมันก็ว่าเราแล้วเพื่อนมันก็ว่าเรา โอเควางปิ้ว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 พอช่วยตัด damage ได้อยู่พอช่วยตัด damage ได้นิดหน่อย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยเฮ้ยพอได้ทุกคนพอได้จริงๆพอได้เลยมาแล้วว่ะผมมาแล้วว่ะจริง โอ้ ยังไงบ้างก็ <laughs> ยังไงบ้านผมแตกแน่เลยเว้ยจริงๆเว้ยทุกคน bye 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 บ้าน <laughs> bye bye บ้านสุดที่รักของเรา bye bye นะสรุปวันนี้นะครับเราเสีย Robux ไปนะครับแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลย เราเสีย Robux โดยที่การที่เราไม่ได้อะไรเลยทุกคนบางทีมันก็แอบเศร้าเหมือนกันนะที่เราไม่ได้อะไรเลยเว้ยทุกคนจริงๆเดี๋ยวผมไปขอซุ่มซ้อมมาก่อนนะครับทุกคนใน map นี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าคลิปหน้านะครับผมจะไม่เหมือนคลิปนี้นะครับคลิปนี้คือแบบว่าผมมาเปิดเลยก็คือแบบไม่เคยดูใครเล่นแล้วก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับอันนี้คือเข้าครั้งแรกเลยนะครับทุกคนมันอาจจะแบบว่าดูลกๆหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วไงอะทำไมอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคถ้า unit ตัวไหนดีนะครับหรือว่าตัวไหนไม่ดีหรือว่าตัวไหนกากตัวไหนที่ผมมีแล้วมันเทพนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับทุกคนสรุปนะครับทุกคนวันนี้เสียตังค์ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคไปเลยนะครับทุกคนลาทุกคนนะครับจุ๊บๆ <laughs>